ขายเนื้อครับขายเนื้อเนื้อราคาถูกๆต้องร้านนี้ร้านเดียวเท่านั้นพ่อค้าก็หน้าตาหล่อๆ เฮ้ยทำไมแม่งขายไม่ได้เลยว่าช่วงนี้ แม่งลูกค้าก็ไม่มีตลาดอีเจนี่มันป่าช้าหรือไงวะเนี่ยแม่งเงียบเชียบเลย เฮ้ยเฮ้ยโนมขายดีไหมเออขายดีอะไรขายน้ำผึ้งโว้ยเออเจริญ เฮ้ยทำไมอีเจแม่งเป็นร้านเดียวที่ขายได้วะ โอ้โหค่าเช่าก็แพงแถมของที่เตรียมเอามาขายนี่ก็เน่าหมดแล้ว เฮ้ย ลองไปถามอีเจดิเผื่อแม่งจะได้คำปรึกษาที่ดีละมั้งนะ เฮ้ย แม่งเป็นร้านเดียวที่ขายได้ ไม่ใช่แม่งแย่งลูกค้ากูใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยป้ายอะไรวะ รับสมัครพนักงานเงินเดือน 5,000 โอ้ 5,000 เลยเหรอ เอาละไม่คงไม่ขายเนื้อแม่งแล้วทำงานกับร้านอีเจดีกว่าน่าจะได้เยอะ เจ๊ ว่าไงจะมาจ่ายค่าเช่าใช่ไหมเปล่าเจ๊ ผมเห็นว่าเจ๊รับสมัครพนักงานอะเงินเดือน 5,000 ใช่ไหมใช่ทำไมสนใจเหรอใช่เจ๊ อ๋อสนใจใช่ไหมแล้วทำไมไม่ขายเนื้อล่ะ โอ้โหเจ๊อย่าว่าแต่ขายเลยผมขายไม่ออกด้วยซ้ำเนี่ยโอ้โห เจ๊ถามเลยเถอะ ตลาดเจ๊กากปะเนี่ยเฮ้ยอย่ามาโทษตลาดฉันนะตลาดฉันอ่ะดีจะตายเกงอ่ะขายไม่ดีเอง เฮ้ยช่างเถอะเจ๊ สรุปแล้วผมเป็นพนักงานไหมเนี่ยอ่ะฉันต้องถามแกก่อนแกทำอะไรเป็นบ้างถูพื้นกวาดพื้นล้างจาน เสิร์ฟอาหารให้กับลูกค้า แล้วทำอาหารเป็นไหมก็ไม่เป็นอ่ะเจ๊เฮ้ย นั้น ฉันจะลองให้แกทดสอบก่อนแล้วกันถ้าแกสอบผ่าน ฉันจะให้แกมาเป็นพนักงานเต็มตัวดีไหมเออดีครับเจ๊ เอาล่ะงานแรกของแกเลยนะ เอาไก่ไปเสิร์ฟให้ลูกค้าก่อน โอเคเจ๊ เจ๊จะให้ผมจริงไหมเนี่ย 5,000 เนี่ยให้จริงสิถ้าแกทำผ่านนะ เฮ้ย เอาไก่ไปเสิร์ฟที่โต๊ะ1กับโต๊ะ2โอเคเจ๊เฮ้ยอยากกินละแกกินเมื่อไหร่นะฉันจะหักเงินเดือนแก เฮ้ยอันนี้โต๊ะ1โอเค อันนี้โต๊ะ2กินให้อร่อยนะครับคุณลูกค้า อันนี้โต๊ะ1โต๊ะ3โต๊ะ4โอ้ยมันจะกินอะไรเยอะแยะวะเฮ้ยบ่นอะไร ทำไปโอ้ยคุ้มไหมเนี่ยเฮ้ย เอาละมาแล้วครับอาหารอ่ะนี่ครับคุณลูกค้ากินให้อร่อยนะครับ เฮ้ย อ่ะ นี่ครับคุณลูกค้า อันนี้เสิร์ฟโต๊ะหลัง ทั้งสองเลย เอ้ย อาหารมาแล้วครับคุณลูกค้าเฮ้ยอย่ายืนบนโต๊ะใครให้แกยืนบนโต๊ะลงมาเออขอโทษครับคุณลูกค้า เออคุณลูกค้ามากับแฟนเหรอครับอ๋อใช่ครับ เออผมอยากจะถามว่าคุณมีแฟนหรือยังอ้าวไอ้นี่เฮ้ยมานี่ เฮ้ยไล่ออกดีไหมเนี่ยเฮ้ยเอาละเจ๊ เอาไปเสิร์ฟโต๊ะ3กับ4เฮ้ยฮึบ แล้วก็อย่าไปยืนบนโต๊ะลูกค้าล่ะครับ เฮ้ยโอเค อ้าวคุณลูกค้าไปนั่งทำตรงพื้นเหรอครับอ๋อนั่งตรงนี้มันสบายน่ะ เฮ้ย เอาละน่าจะเสิร์ฟหมดแล้ว เอาละส่วนเรื่องเงินอะเรื่องคิดเงินอะฉันคิดเอง ส่วนแกน่ะไปทำความสะอาดร้านซะฮะ แล้วไม้กวาดอยู่ไหนเจ๊อยู่หลังเคาน์เตอร์เฮ้ย อันนี้ใช่ไหมเจ๊ใช่ ทำให้สะอาดล่ะถ้าแกทำให้สะอาดแล้วก็ ฉันไล่แกออกโอ้อะไรวะนี่แค่ทดลองนะเนี่ยถ้าเป็นพนักงานตัวจริงนี่แม่งคงไม่เหนื่อยตายหรอกวะเนี่ยเฮ้ยอย่าบ่น ทำงานในร้านฉันอย่าบ่น เฮ้ยแม่ง เจ๊ผมถามอะไรดีเจ๊ว่าทำไมช่วงนี้ไม่ค่อยมีคนมาตลาดเลยก็ไม่รู้เหมือนกันอะ แต่ว่าฉันขายดีอยู่คนเดียวเลยไม่รู้ทำไมสงสัยฉันสวยโอ้ยอยากจะอ้วกแตกตายฮะว่าไงนะเปล่าเจ๊ เฮ้ย เร็วๆครับเจ๊ เฮ้ย นี่คนนะเฮ้ยไม่ใช่เครื่องทำความสะอาด ทำไปอุ้ยไก่อะอย่าแอบกินเฮ้ย เจ๊ในตู้เย็นมีอะไรไหมมีไก่ที่ยังไม่สุกผมขอได้ไหมเจ๊อย่า เฮ้ย ทำความสะอาดละครั้งด้วยอะ ฮึบฮึบ อ่ะ ฮึบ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  เอาละเจ๊สะอาดหมดจดแล้ว ฮึบเอาละเจ๊ผมทำเสร็จแล้วดีเลยเอาเงินนี้ไปเก็บในตู้เซฟหน่อย ตู้ไหนตู้เซฟอันนี้เหรอเจ๊ใช่รหัสอะไรอ่ะเจ๊1412นี่รหัสแล้วเหรอเจ๊ใช่ โอเค โอ้โห แม่ง แอบจิกไปสัก หนึ่งกอคงไม่เป็นไรหรอกโอเค เอาแม่งเอามาสัก3 กอแล้วกันถือว่าเป็นค่าคืนทุน โอเคเก็บแล้วเจ๊ทำไมเก็บนานจังอ่ะเอาหน้าเจ๊ผมแค่ตะลึงกับเงินเจ๊เฉยๆดี เอาละไปล้างจานให้หน่อยฮะ โอ้โหนี่แย่ผมไปทุกอย่างเลยเหรอก็แกบอกว่าแกล้างจานเป็นอ่ะ โอเคเจ๊ผมไปล้างจานให้ก็ได้ เฮ้ย โอ้โหเจ๊ทำไมจานเจ๊มันเยอะอย่างนี้อ่ะก็ลูกค้าฉันเยอะ โอ้โหแม่งเอ้ย มากินทั้งอำเภอเลยปะเนี่ยโอ้โหจานแม่งโคตรจะเยอะ เฮ้ย แต่ก็ไม่แปลกหรอกแม่งขายดี แม่งตักจากร้านกู แม่งเอ้ย แม่งไม่มีลูกค้าสักคน แมลงตัวเดียวยังไม่มีเลย อ่ะ ล้างให้สะอาดล่ะเข้าใจไหมเข้าใจเจ๊ เฮ้ยอันนี้ผมผ่านยังเนี่ยเจ๊ยังแกต้องทำงานอีกเยอะจนกว่าแกจะผ่าน เฮ้ยคิดผิดคิดถูกเนี่ยแม่งมาสมัครร้านเจ๊เนี่ย เงิน5,000มันจะคุ้มกับสุขภาพจิตที่ต้องเจอไหมเนี่ยอะอะไรนะเปล่าเจ๊ เอาละฮึบฮึบเอาละถ้าล้างเสร็จแล้วเก็บไว้ในกล่องด้านบน โอเคครับเจ๊เอาละเสร็จเรียบร้อยเฮ้ยโอเค ฮึบโอเคเก็บ เฮ้ยแต่ว่าก็คุ้มอยู่ได้เงินอีเจมาอีเจมันคงไม่รู้หรอก ได้มาตั้ง4กอง โอเคเจ๊สะอาดหมดจด โอเคแกผ่านแล้วล่ะ ฮะผ่านแล้วเหรอเจ๊แค่นี้ใช่ เจ๊ผมขอบอกเลยนะเจ๊ ถ้าผมทำงานกับเจ๊นะผมขอลาออกดีกว่าเจ๊โอ้โห อันนี้ผมไม่ใช่พนักงานละมั้งนี่มันขี้ข้าเลยนี่หว่าเจ๊ใช้ผมอยู่นั่นแหละอะไร ตั้ง5,000เลยนะแกน่ะ ฉันต้องเอาให้คุ้มดิโอ้โหเจ๊อันนี้ก็คุ้มเกิน สรุปแกไม่เอาแล้วใช่ไหมใช่เจ๊ผมไม่เอาแล้ว ผมแค่มาทำงานแก้เหงาเฉยๆอะไปแล้ว แล้วเจอกันเจ๊เฮ้ย เสียเวลาจริงๆโอ้โห ฮะเดี๋ยวเฮ้ยเงินฉันหายไปไหนตั้ง4กองไปแล้วเจ๊เจอกัน เฮ้ยไม่กูรวยแล้วเว้ย โอเค เอาวะคุ้มว่ะได้เงินจากร้านอีเจ๊เนี่ย เฮ้ยเงินฉันหายไปไหนเนี่ยไอเอิร์ธ โหแม่งตะโกนออกมานอกร้านได้ด้วยเหรอวะไปแล้วโอเค เอาล่ะกลับบ้านดีกว่าไหนๆแม่งก็ขายไปแล้วกลับบ้านแล้วโว้ย